สวัสดีครับนี่คือการแข่งขันสิงโตคณะสุดท้ายครับคณะที่เก้าเชิญชมเลยครับ
ขอบคุณตรงวิเชียรครับได้วันนี้มาครบ เอ้ยครับแม่นานๆจะได้เห็นนะสไตล์นอกแบบนี้เอ้ยครับ นี่ครับสวยๆงามๆ ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ทางด้านลูกหลวงพ่อวิเชียรบุรี ทางด้านทีมงานพี่อั๋นพี่อุ๋ย เฮ้ครับตอนนี้มาครบ ติดตามผลการครับดีๆนะครับ เรียนเชิญครับอาโปพระเดชพระคุณหลวงพ่อเรียกครับ นะครับอาโป คณะที่เก้าไม้ที่หนึ่งครับลูกหลวงพ่อวิเชียรมุนี